นี่ไม่ใช่เห็ดสน ห้ามแตะต้องเด็ดขาด ทางการเตือนประชาชนระวังเห็ดพิษป่า ระหว่างไปไหว้บรรพบุรุษ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก่อให้เกิดเห็ดพิษชนิดใหม่ ความรู้เดิมอาจใช้ไม่ได้ ในช่วงเทศกาลชูซอก เมื่อเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษ หลายคนอาจพบเห็นเห็ดป่าสวยงามระหว่างทาง ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่แตะต้อง เพราะกังวลว่าอาจเป็นเห็ดพิษ แต่บางคนที่มีความคุ้นเคยกับภูเขาและธรรมชาติ ก็มักจะแยกแยะว่าเห็ดชนิดใดกินได้ แล้วเก็บมาบริโภค ตอนนี้ได้มีคำเตือนออกมาว่า แม้แต่ความรู้และประสบการณ์เดิมๆ ก็อาจไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยได้อีกต่อไป เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เห็ดพิษชนิดใหม่ๆ ปรากฏขึ้นในเกาหลีค่ะ สาเหตุเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงทำให้มีเห็ดพิษชนิดใหม่ๆ ปรากฏขึ้นในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีเห็ดพิษสายพันธุ์ใหม่ที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับเห็ดที่กินได้ทำให้เสียงเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยง การเก็บเห็ดมารับประทานยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ บัญชีรายชื่อเห็ดมาตรฐานแห่งชาติของกรมป่าไม้ จะพบว่ามีการขึ้นทะเบียนเห็ดไว้ทั้งหมด สองพันสามร้อยสิบสาม สายพันธุ์ ในจำนวนนี้มีเห็ดที่รับประทานได้เพียง สี่ร้อยสิบหก สายพันธุ์ หรือคิดเป็นเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เหลือยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเห็ดที่รับประทานได้ หรือเป็นเห็ดพิษ ซึ่งถือว่าน่ากังวล อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่ในประเทศจะมีเห็ดนับพันสายพันธุ์เกิดขึ้น เพราะชนิดของเห็ดที่พบจะแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ค่ะ It is not 송이버섯 아닙니다. 그래서.